บทบาทท่าทีและการทำหน้าที่อย่างเด็ดขาดของแม่ทัพกุ้งหรือพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งในการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์คนไทยทั้งประเทศส่งผลให้ประชาชนเกิดความไว้วางใจแม่ทัพกุ้งและกองทัพโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองทัพภาคที่2มากกว่ารัฐบาลและกระทรวงกลาโหมเสียด้วยซ้ำแต่น่าเสียดายท่านจะเกษียณอายุราชการในวันที่30กันยายนเหลืออีกแค่46วันเท่านั้นวันจันทร์ที่11สิงหาคมอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ประธานมูลที่ยามฟ้าแผ่นดินได้โพสต์ข้อความระบุว่าไม่ควรเปลี่ยนม้ากลางศึกขอเรียกร้องให้ต่ออายุราชการท่านแม่ทัพภาคที่2ใครเห็นด้วยช่วยแสดงพลังกดไลค์กดแชร์ถึงความต้องการนี้ด่วนก็มีคนแชร์เข้ามากว่า 14,000 ครั้งคอมเมนต์อีก 26,000 ความเห็นส่วนใหญ่อยากให้พลโทบุญสินอยู่ต่อเพราะอยากให้ทำภารกิจทวงคืนแผ่นดินไทยให้สำเร็จก็ปรากฏว่านายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีรีบออกมาบอกปัดข้อเสนอนี้ทันทีภูมิธรรมพูดอย่างนี้ครับที่ผ่านมาเราไม่เคยมีการต่ออายุราชการให้ดำรงตำแหน่งต่อแต่การต่อเวลาให้อยู่ขณะที่ยังรับราชการอยู่ก็เป็นไปได้เดี๋ยวให้กองทัพเขาดูถ้าเห็นความจำเป็นเสนอมาเรามีความเชื่อมั่นว่าแม่ทัพภาค2มีความสามารถก็ต้องให้กองทัพเป็นผู้พิจารณานายภูมิธรรมยังกล่าวต่อด้วยว่าคิดว่าระบบมันดีอยู่แล้วต้องให้ระบบมันเดินไปส่วนถ้าแม่ทัพภาค2เกษียณอายุราชการไปแล้วจะมีบทบาทด้านไหนก็พิจารณาได้ย้ายระบบผิดเพี้ยนไปเลยมันจะทำให้การบริหารระบบราชการต่างๆเป็นปัญหาสรุปคำพูดคุณภูมิธรรมเป็นสามนุษย์ง่ายๆสั้นๆก็คือไม่ต่ออายุแม่ทัพภาค2นั่นเองพอนายภูมิธรรมปัดข้อเสนอดังกล่าวมาอาจารย์ปานเทพก็เลยกล่าวต่อว่าถ้ารัฐบาลอ้างว่าต่ออายุราชการแม่ทัพภาค2ไม่ได้เมื่อรัฐบาลเห็นว่าไม่ควรต่ออายุราชการแม่ทัพภาค2เพราะกลัวเสียระบบแต่ยอมรับว่าแม่ทัพภาค2มีผลงานเป็นที่ประจักษ์อย่างนั้นอาจารย์ปานเทพเลยเสนอ3ข้อที่สามารถทำได้ไม่ขัดระเบียบอะไรทั้งสิ้นคือ 1. อย่าเปลี่ยนตัวว่าที่แม่ทัพภาค2คนใหม่ขอให้เป็นคนที่พลโทบุญสินพาดกลางเสนอเท่านั้นเพราะว่าเขาย่อมรู้ดีว่าคนที่จะมารับตำแหน่งต่อจากเขานั้นมีจิตใจอย่างไรรักชาติรักบ้านเมืองแค่ไหนพร้อมจะสู้ตายเป็นตายเพื่อป้องกันอธิปไตยของชาติ 2. ขอพระราชทานยศเป็นพลเอกบุญสินพาดกลางเป็นกรณีพิเศษที่ยึดคืนแผ่นดินไทยมาได้มากที่สุดในก็คือ 17 ปีที่ผ่านมานี้มีแต่บุญสินพลโทบุญสินที่เอาแผ่นดินไทยคืนมาให้ประเทศไทยได้ข้อสุดท้ายที่สำคัญมากคือขอให้เชิญมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นตำแหน่งที่ว่างอยู่ในภาวะการศึกสงครามเช่นนี้แม่ทัพย่อมรู้ดีว่า เมื่อสงครามยังอยู่ท่ามกลางการประจันหน้าและต่อสู้กันนั้นพลโทบุญสินย่อมทราบดีว่ารองแม่ทัพคนไหนเพราะเขารบกันมาตลอดเขาย่อมทราบดีคนไหนบ้างที่สามารถจะสืบเนื่องต่อเนื่องในเรื่องของสัญญาประชาคมหรือสัญญาสัจวาจาที่ให้กับแผ่นดินไทยให้กับธงชาติไทยว่าจะรักษาอธิปไตยไทยจนถึงที่สุดโดยไม่สนใจเรื่องอะไรทั้งสิ้นพลโทบุญสินต้องรู้อยู่แล้วถ้าอย่างนั้นแล้วนี่ก็ให้พลโทบุญสินเขาเลือกเอาก็แล้วกันแล้วอย่าไปรับการวิ่งเต้นเพราะว่าแม่ทัพภาค2นั้นอำนาจมีล้นฟ้าในการสั่งให้เปิดด่านก็ได้ปิดด่านก็ได้แล้วก็ด่านที่อยู่ใกล้ชิดติดพรมแดนนั้นพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ที่มีผลประโยชน์ทุกเมื่อเชื่อวันคนที่อยากจะที่จะกลับไปเหมือนระบบเดิมก่อนที่พลโทบุญสินแม่ทัพกุ้งจะขึ้นมาเป็นแม่ทัพภาค2นั้นก็ภาวนาหรือวิ่งเต้นให้คนที่ตัวเองนั้นสามารถที่จะวิ่งเต้นได้เหมือนเดิมขอให้เปิดด่านเจ้าของบ่อนต่างๆก็พยายามที่จะวิ่งเต้นถึงกับระดมเงินเป็นก้อนเพื่อมาจ่ายให้กับทางนักการเมืองเพื่อแต่งตั้งคนที่ตัวเองชอบให้ขึ้นมาคนแรกคือพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์รองแม่ทัพภาค2เตรียมทหารรุ่นที่26เคยเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่6ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีคนที่2คือพลตรีนรทิพย์โพยนอกรองแม่ทัพภาคที่2เตรียมทหารรุ่นที่26เคยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่3และคนสุดท้ายคนที่3คือพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่2เป็นเตรียมทหารรุ่น27หลังแม่ทัพกุ้ง1ปีเป็นที่กล่าวขวัญถึงในวงกว้างเพราะเป็นลูกชาวนาจังหวัดสุรินทร์สามารถพูดฟังภาษาเขมรได้เป็นอย่างดีเคยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารพรานปักธงชัยผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่6และผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีซึ่งดูตามคุณสมบัติแล้วทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นได้แต่คนที่รู้ดีที่สุดคือแม่ทัพกุ้งเพราะเป็นเพื่อนร่วมรุ่นรวมทั้งรุ่นน้องที่จะทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดแต่อย่างที่ผมพูดไว้แล้วนะอาจารย์ปานเทพก็ว่าไปแล้วฝ่ายการเมืองนะครับอย่าได้เปลี่ยนตัวแม่ทัพภาคที่2คนใหม่ขอให้เป็นไปตามที่พลโทบุญสินพาดกลางเสนอเท่านั้นฝั่งเมื่ออาจารย์ปานเทพโพสต์เรื่องนี้ไปตอนเช้าเวลา 7:30 น.ของวันอังคารที่12 สิงหาคม 2568 ว่าเสนอให้แม่ทัพกุ้งนั้นขึ้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอาจารย์ปานเทพโพสต์ไป 24 ชั่วโมงมีคนเข้ามาใน Facebook เข้ามาชมโพสต์นี้10 กว่าล้านคนนอกจากนี้แล้วยังแสดงความเห็นมากกว่า 15,000 ความเห็นกดไลค์ไปเกือบ 200,000 ไลค์ทั้งหมดแสดงความเห็นที่เห็นด้วยผ่านไป 48 ชั่วโมงผู้เข้าชมเพิ่มขึ้นเป็น 16 ล้าน5แสนวิวมีคนไลค์คนแชร์ขึ้นมาเยอะมากพลโทบุญสินแม่ทัพกุ้ง สุขุมใจเย็นใจดีกับทุกคนเป็นคนอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอแข็งแรงแต่ไม่แข็งกร้าวทำงานเพื่อปกป้องแผ่นดินปกป้องชาติบ้านเมืองด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเหมาะที่สุดจะนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ว่างอยู่ตอนนี้ในยามที่บ้านเมืองกำลังเจออาริราชศัตรูหากเรามีแม่ทัพที่อ่อนแอนอกจากเราจะแพ้แล้วเราจะสูญเสียแผ่นดินที่เราเคยหวงแหนมาตั้งแต่บรรพบุรุษอย่างไม่มีวันกลับเช่นปราสาทพระวิหารพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรในอดีตปัญหาคือว่าในการปรับเก้าอี้คณะรัฐมนตรีครั้งล่าสุดหลังมีพระราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมาทราบใช่ไหมว่าเราไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมานานแล้ววันนี้เกือบ2 เดือนแล้วมีแต่รัฐมนตรีว่าช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมคือพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ซึ่งถูกตั้งฉายาไปแล้วว่าเป็นเหมือนหมาที่นำราชสีห์วันนี้เหตุการณ์ต่างๆปรากฏออกมาว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงแหละเอาล่ะมีเรื่องที่สำคัญมากซึ่งเป็นจุดสำคัญที่สุดคือแล้วเราทำไมต้องว่างเว้นตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเอาไว้เพราะอะไรทั้งที่ประเทศไทยมีสงครามรบพุ่งฐานถูกกับระเบิดขาขาดเกือบทุกวันฐานตายไป 15-16 คนประชาชนสังเวยชีวิตไปแล้วเกือบ 20 คนได้รับบาดเจ็บหลายร้อยคนโรงพยาบาลโรงเรียนปั๊มน้ำมันร้านสะดวกซื้อบ้านพักอาศัยประชาชนศูนย์พัฒนาชายแดนถนนหนทางพังไปแล้วกี่แห่งเสียหายไปแล้วหลายพันล้านแต่ทำไมเราถึงไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคำตอบท่านผู้ชมครับให้รอก่อนรออะไรรอเดียวเมื่อนายภูมิธรรมถูกโยกย้ายจากกลาโหมไปมหาดไทยทำให้เก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่างเปล่าความเป็นจริงแล้วท่านผู้ชมครับเก้าอี้นี้มีคนจองไว้เรียบร้อยแล้วแล้วใครล่ะที่จองก็ตำแหน่งสำคัญที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตัวนี้อยู่หลายคนคงทราบแล้วแต่หลายคนยังไม่ทราบผมจะบอกให้รู้คนคนนี้ชื่อพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ฉายาว่าบิ๊กแก้วอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดอดีตสวตามบทเฉพาะการ5 ปีแรกของรัฐธรรมนูญปี 2560 เป็นเตรียมทหารรุ่น 26 สนิทสนมกับพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์อดีตผู้บัญชาการทหารบกเตรียมทหารรุ่นที่ 20 ซึ่งเป็นรุ่นพี่อีกทั้งพลเอกเฉลิมพลยังคงเป็นนายทหารคนเดียวที่ร่วมคณะกับพลเอกอภิรัชต์ไปดีลลังกาวีกับนายทักษิณชินวัตรเจรจาทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรีที่หลบหนีคดีกลับมายังประเทศไทยในช่วงการเลือกตั้งเมื่อปี 2566 พลเอกเฉลิมพลกับพลเอกอภิรัชต์ไปที่ลังกาวีเจรจากับทักษิณชินวัตรแต่สาเหตุที่พลเอกเฉลิมพลไม่สามารถนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีกลาโหมได้ทันทีก็เพราะติดปัญหาว่าท่านเคยดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาและพ้นจากตำแหน่งไม่ถึง2 ปีก็เลยต้องรอจนกระทั่งถึง30 กันยายนนี้แหละเดือนหน้าถึงจะปลดล็อกรับตำแหน่งรัฐมนตรีได้ถึงบอกว่ามีการจองเอาไว้เรียบร้อยนี่คือเหตุผลที่แท้จริงทำไมประเทศไทยถึงไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาถึง2 เดือนและจะไม่มีต่อไปอีกถึงปลายเดือนหน้าวันที่30 กันยายนเพราะต้องรอคนคนเดียวรอดีลลับระหว่างทักษิณกับทหารบางคนเท่านั้นเองท่านผู้ชมครับผมไม่ได้มโนนะครับนี่คือความจริงที่มีหนึ่งเดียว